สวัสดีครับ ร้าน B_racing นะครับ อยู่นนทบุรีซอยเรวดี 63 ครับ ฮะก็เข้าซอยมานิดนึงนะครับ ร้านอยู่ตรงหัวมุมตรงแยกเหมือนเดิม อันนี้ Honda Tact ครับ Honda Tact AF16 ครับ คือหลายๆคนมีรุ่นนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรมันใส่อะไรกันได้บ้าง อะไรยังไง เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะ คือเบื้องต้นเนี่ยที่จะเริ่มถ่ายจากคลิปนี้เพราะว่าอยากให้ลูกค้าดูว่าเวลาเราเปลี่ยนสายไมค์สายคันเร่ง สายเบรกเนี่ย เราถอดจากข้างหลังนะครับ นี่เห็นไหม คือนี่ต้องถอดข้างหลังก่อน แล้วก็ถอยออกมานะครับ แล้วค่อยมาถอดข้างหน้า มันจะตรงข้ามกับของ Dio ครับ ถ้าเป็น Dio เนี่ยเราจะถอดข้างหน้าแล้วก็ยกหน้ากากออกไปเลย อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ถอดข้างหลังก่อนนะ คือบอกไว้ก่อน คือบางคนเนี่ยคือ จะถอดแล้วก็นึกไม่ออกก็งัดไปงัดมาเดี๋ยวก็แตกหักกันอีกครับ ประมาณนั้นนี่คือแท็ก16นี่คือต้องถอดจากด้านหลังนะครับ ประมาณนี้ครับ การใส่สายมงสายไม้เนี่ย ลอดมาจากข้างล่างเนี่ย ขึ้นมาข้างนี้นะ ขึ้นมาข้างนี้ ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าบางคนนะไม่รู้ คือไม่ต้องไม่รู้หรอกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก่อนหน้านี้ผมทำไปคันหนึ่งสีชมพูผมเอาไปใส่ฝั่งนี้ครับ คันนี้เลี้ยวติดเลี้ยวไม่ดีอะไรเงี้ยเราเริ่มมารู้ว่าอ๋อมันต้องลอดฝั่งนี้ครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้แท็ก S16 เนี่ย เครื่องยนต์ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ เครื่องยนต์จะเป็น เครื่องที่มันก็เป็นเครื่องข้อเล็กอะนะ แต่ว่าเสื้อสูบกับท่อเนี่ย มันจะไม่เหมือนคนอื่น ไม่สามารถแต่งได้ ไม่สามารถโมได้มาไงมางั้น จะบอกว่าจะทำลูก 44 48 ไม่ได้นะครับ ข้อเหวี่ยงเขาเล็กมาก แล้วก็เสื้อสูบเขาเล็ก ลูกสูบเขาเล็กทำอะไรไม่ได้ ท่อก็หันคนละแบบ ท่อคือหน้าแปลนท่อหันคนละแบบนะ ดูเสื้อสูบก็จะไม่เหมือนของ Dio อะไรประมาณนี้ ใช้ไม่ได้นะครับ อะไรอย่างนี้ ส่วนคันนี้เนี่ยเขามาแปลงเป็นคาบูใหญ่ เป็นเครื่องอะทำอะไรไม่ได้นะ คาบูใหญ่ก็แปลงได้ แปลงได้ก็ใส่คอลิกของ Dio ครับ ใส่คาบู ZX ได้อะไรได้ อันนี้สตาร์ทติดโอเคเลยประมาณนั้นนะครับ นี่คือให้ดูเบื้องต้น ชุดชามสายพานใส่ด้วยกันได้กับของ Dio ครับ กล่องไฟก็ มีขายทำได้ ใส่ได้หมดทุกอย่าง แค่ อยากจะให้ดูว่าบางรุ่นเนี่ยอะไรมันต้องเป็นเฉพาะนะ เนี่ยจะมีถามกันบ่อยครับแท็ก F16 นี่โมได้ไหมทำอะไรได้ไหมไม่ได้ครับ ท่อเขาไม่มีขาย ท่อนี่เวรกรรมนะ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิด มันเสียหรือมันอะไรเนี่ย ต้องซ่อมแซมหรือว่าเผาอย่างเดียว ท่อหาซื้อยากครับ ถ้าเกิดไปเจอที่ไหนมีขายเป็นท่อที่สภาพดีก็ถ้าเล่นรุ่นนี้อยู่น่าซื้อเก็บไว้ครับ ประมาณนั้น ท่อไม่ค่อยมีอะไร ส่วนจะแปลงใส่ท่อ V8 ได้ไหม สามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็ให้ร้านท่อเสียเนี่ยเขาเดินคอท่อให้มันเป็นแบบนี้ อาจจะต้องเอาท่อไปทาบไปเทียบอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับ แต่ใส่ท่อ V8 ก็ ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เรื่องความแรงนะเพราะว่าลูกสูบมันยังโมได้ไม่เต็มที่ครับ ลูกสูบเต็มที่ก็ใส่ได้ไม่เกิน42เกินจาก42ไปเนี่ยลำบากแล้วเพราะว่าถ้าเป็นคาบูเดิมอ่ะมันไล่นมหนูน้ำมันไม่ได้ด้วยนี่ยังดีที่เป็นพอเราเปลี่ยนคาบูตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นเนี่ยเราไล่น้ำมันได้ครับเราเพิ่มน้ำมันได้เราซิ่งได้ว่าแต่ พูดง่ายๆว่าคันนี้ซิ่งได้นิดหน่อยครับมีตุกติกนิดหน่อยครับประมาณนั้นไม่ได้เร็วเป็นรถที่ไม่ได้เร็วอยู่แล้วแต่ว่าบิดก็ติดมืออยู่นะประมาณนั้นครับ แต่เดิมโรงงานก็ไม่ได้อะไรนะคือใครที่จะซื้อมาโมแท็ก16ไม่แนะนำครับยังไม่ใช่ ถ้าเกิดเป็นโมเป็นสตรง ZX อันนี้คือน่าจะแจ๋วกว่าประมาณนั้นฮะประมาณอย่างนี้นะครับ โอเคก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ